เช็คขีดคร่อมมีทั้งหมด สอง ประเภท หนึ่ง เช็คขีดคร่อมทั่วไป สอง เช็คขีดคร่อมเฉพาะ ไปรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ เช็คขีดคร่อมทั่วไป เป็นเช็คที่มีเส้นคู่ขนานขีดขวางไว้ด้านหน้า โดยระหว่างเส้นขนานนั้นจะมีคำว่า และบริษัท หรือห้ามเปลี่ยนมือ หรือเข้าบัญชีผู้รับเท่านั้น ผลของการเป็นเช็คขีดคร่อมทั่วไป คือ ธนาคารผู้จ่ายจะจ่ายเงินสดให้แก่ผู้ทรงเลยโดยตรงไม่ได้ แต่ต้องจ่ายผ่านธนาคารที่เรียกเก็บเงินแทนผู้ทรง หากเช็คขีดคร่อมมีคำว่า and Company กำกับ หมายถึงต้องนำฝากเข้าบัญชีตามที่ระบุไว้ด้านหน้าเช็คเท่านั้น ถ้าจะนำฝากเข้าบัญชีคนอื่น ต้องมีการลงลายมือชื่อสลักหลัง หากเช็คขีดคร่อมมีคำว่าห้ามเปลี่ยนมือกำกับ หมายถึงเช็คฉบับนี้ไม่สามารถโอนต่อไปได้ด้วยการสลักหลัง ต้องนำฝากเข้าบัญชีของผู้มีชื่อระบุไว้ด้านหน้าเช็คเท่านั้น หากเช็คขีดคร่อมมีคำว่าเข้าบัญชีผู้รับเท่านั้น หรือ เอ ซี Payee Only กำกับ หมายถึงเช็คฉบับนี้ไม่สามารถโอนต่อไปได้ด้วยการสลักหลัง ต้องนำฝากเข้าบัญชีของผู้ที่มีชื่อระบุไว้ด้านหน้าเช็คเท่านั้น เช็คขีดคร่อมเฉพาะ เป็นเช็คที่มีเส้นคู่ขนานขีดขวางไว้ด้านหน้า โดยระหว่างเส้นขนานนั้นจะระบุชื่อธนาคารใดธนาคารหนึ่งไว้ ผลของการขีดคร่อมเฉพาะคือ ธนาคารจะจ่ายเงินให้แก่ผู้ทรงโดยตรงไม่ได้ แต่ต้องจ่ายให้แก่ธนาคารที่ได้ระบุไว้ที่เส้นขนานที่เรียกเก็บเงินจากธนาคารแทนผู้ทรงเท่านั้น ผู้มีสิทธิขีดคร่อมตามมาตรา เก้าร้อยเก้าสิบห้า หนึ่ง เช็คไม่มีขีดคร่อม ผู้สั่งจ่ายหรือผู้ทรงคนใดคนหนึ่งจะขีดคร่อมเสียก็ได้ โดยจะทำเป็นขีดคร่อมทั่วไปหรือขีดคร่อมเฉพาะก็ได้ สอง หากได้รับเช็คขีดคร่อมทั่วไปไว้ ผู้ทรงจะทำให้เป็นเช็คขีดคร่อมเฉพาะก็ได้ โดยการระบุธนาคารไว้ในเส้นคู่ขนาน สาม หากได้รับเช็คขีดคร่อมไว้ ไม่ว่าจะเป็นเช็คขีดคร่อมทั่วไป หรือว่าเช็คขีดคร่อมเฉพาะ ผู้ทรงสามารถเติมคำว่าห้ามเปลี่ยนมือเพิ่มเติมไปได้ โดยจะอยู่ในเส้นขนานหรือไม่อยู่ก็ได้ สี่ ธนาคารตามเช็คขีดคร่อมเฉพาะซึ่งระบุไว้ มีสิทธิ์ขีดคร่อมเฉพาะอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ธนาคารอื่นเรียกเก็บเงินก็ได้ ห้า หากธนาคารผู้เรียกเก็บเงินได้รับเช็คไว้ แม้ว่าจะเป็นเช็คไม่มีขีดคร่อม หรือเป็นเช็คขีดคร่อมทั่วไปก็ตาม ธนาคารนั้นจะทำให้เป็นเช็คขีดคร่อมเฉพาะ โดยใส่ชื่อของธนาคารตนเองลงไประหว่างเส้นคู่ขนานก็ย่อมทำได้ ข้อพิจารณา โดยปกติแล้วเช็คขีดคร่อมมีเพียงหนึ่งธนาคารเท่านั้น หากมีการขีดคร่อมมากกว่าหนึ่งธนาคาร ธนาคารผู้จ่ายเงินต้องงดเว้นการจ่ายเงินตามมาตรา เก้าเก้าเจ็ด เว้นเสียแต่ว่าธนาคารตามเช็คขีดคร่อมเฉพาะนั้นเอง เป็นคนขีดคร่อมเฉพาะเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ธนาคารอื่นเป็นตัวแทนเรียกเก็บเงิน ข้อพิจารณาอีกประการหนึ่ง กรณีตามมาตรา เก้าเก้าห้า อนุ ห้า เกิดขึ้นเนื่องจากเมื่อผู้ทรงเป็นลูกค้าของธนาคาร นำเช็คมาให้ธนาคารเป็นผู้เรียกเก็บเงินจากธนาคารผู้จ่ายแทนลูกค้าตามมาตรา เก้าร้อยเก้าสิบห้า อนุ ห้า จึงให้สิทธิธนาคารผู้เรียกเก็บเงิน ทำเช็คนั้นให้เป็นเช็คขีดคร่อมเฉพาะก็ได้ หลักเกณฑ์การจ่ายเงินมีด้วยกัน สาม ข้อ หนึ่ง เช็คขีดคร่อมทั่วไป ธนาคารผู้จ่ายจะต้องจ่ายเงินแก่ธนาคารผู้ทรงที่เรียกเก็บเงินตามมาตรา เก้าเก้าสี่ สอง หากเป็นเช็คขีดคร่อมเฉพาะ ธนาคารผู้จ่ายจะต้องจ่ายเงินให้แก่ธนาคารที่ได้ระบุไว้ในเส้นคู่ขนานเท่านั้น สาม หากมีการขีดคร่อมเฉพาะให้แก่ธนาคารมากกว่าหนึ่งธนาคาร ธนาคารผู้จ่ายจะจ่ายเงินตามเช็คไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่าจะเป็นการขีดคร่อมเฉพาะให้แก่ธนาคารในฐานะที่เป็นตัวแทนเรียกเก็บเงินตามมาตรา เก้าเก้าห้า อนุ สี่ และ เก้าเก้าเจ็ด วรรคแรก ผลของการจ่ายเงินถูกหลักเกณฑ์ หนึ่ง ธนาคารผู้จ่ายถือว่าได้จ่ายเงินให้แก่เจ้าของอันแท้จริงแล้ว และสามารถหักจากบัญชีผู้สั่งจ่ายได้ สอง ตัวผู้สั่งจ่ายหากได้มอบและได้ถึงมือผู้ทรงแล้ว ให้ถือว่าได้ใช้เงินโดยสมบูรณ์แล้ว ผลของการจ่ายเงินผิดหลักเกณฑ์ หากธนาคารได้จ่ายเงินไปผิดหลักเกณฑ์ หรือไม่สุจริต หรือประมาทเลินเล่อ ตามมาตรา เก้าเก้าเจ็ด วรรคสอง ต้องรับผิดแก่เจ้าของที่แท้จริงในความเสียหายใดๆ ที่ธนาคารผู้จ่ายได้จ่ายไป การจ่ายเงินตามเช็คที่มีการแก้ไขโดยลบล้างการขีดคร่อม หากการแก้ไขนั้นปรากฏ หมายถึงการแก้ไขนั้นเห็นได้ชัดเจนว่ามีการแก้ไข และธนาคารยังขืนจ่ายก็ต้องรับผิดในความเสียหายนั้น ประการต่อมา หากไม่ปรากฏการแก้ไข หมายถึงเป็นการแก้ไขที่แนบเนียนและแยบยลมากๆ และธนาคารได้จ่ายเงินไปโดยสุจริตและไม่ประมาทเลินเล่อ ย่อมหลุดพ้นความรับผิดและสามารถหักจากบัญชีผู้สั่งจ่ายได้ การเรียกเก็บเช็คขีดคร่อม หากเป็นเช็คขีดคร่อมทั่วไป ผู้ทรงจะต้องให้ธนาคารใดธนาคารหนึ่งเป็นผู้เรียกเก็บเงินตามเช็คจากธนาคารผู้จ่าย และหากเป็นเช็คขีดคร่อมเฉพาะ ผู้ทรงจะต้องให้ธนาคารตามที่ระบุไว้เป็นผู้เรียกเก็บเงิน โดยธนาคารผู้จ่ายจะได้รับความคุ้มครองตามมาตรา เก้าเก้าเจ็ด และมาตรา เก้าเก้าแปด ส่วนธนาคารผู้เรียกเก็บเงินได้รับการคุ้มครองตามมาตรา หนึ่งพัน กรณีตัวอย่าง อ ออกเช็คขีดคร่อมทั่วไป สั่งธนาคารกรุงไทยจ่ายเงินให้แก่ ร ต่อมา ก กับ ข ขโมยเช็คจาก ร แล้วปลอมลายมือชื่อ ร สลักหลังเช็คเพื่อโอนต่อให้กับตน และนำเช็คไปให้ธนาคารกรุงเทพเรียกเก็บเงินจากธนาคารกรุงไทย หากธนาคารกรุงเทพได้เรียกเก็บเงินตามเช็คและจ่ายเงินให้ ก โดยสุจริตและปราศจากความประมาทเลินเล่อ กล่าวคือไม่ทราบว่า ก ไม่ใช่ผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมาย ธนาคารกรุงเทพไม่ต้องรับผิดต่อ ร ผู้เป็นเจ้าของอันแท้จริงแห่งเช็ค แต่ถ้าหากธนาคารผู้เรียกเก็บได้เรียกเก็บเงินโดยไม่สุจริตหรือประมาทเลินเล่อ ธนาคารผู้เรียกเก็บเงินต้องรับผิดต่อเจ้าของเช็คอันแท้จริง เช็คขีดคร่อมลงข้อความห้ามเปลี่ยนมือ พิจารณาเป็นสองประการ หนึ่ง ผู้สั่งจ่ายเป็นผู้เขียน สอง ผู้ทรงเป็นผู้เขียน กรณีเช็คขีดคร่อมและผู้สั่งจ่ายลงข้อความห้ามเปลี่ยนมือ ผู้สั่งจ่ายอาจขีดคร่อมเช็คและลงข้อความห้ามเปลี่ยนมือในเช็คได้ ซึ่งการขีดคร่อมนั้นจะเป็นการขีดคร่อมทั่วไปหรือการขีดคร่อมเฉพาะก็ได้ ส่วนการลงข้อความห้ามเปลี่ยนมือนั้นทำได้เนื่องจากมาตรา เก้าแปดเก้า ในเรื่องเช็คให้นำมาตรา เก้าหนึ่งเจ็ด วรรคสอง ในเรื่องการลงข้อความห้ามเปลี่ยนมือในเรื่องตั๋วแลกเงินมาบังคับใช้ ดังนั้นเมื่อผู้สั่งจ่ายออกเช็คขีดคร่อมห้ามเปลี่ยนมือ จึงทำได้ตามหลักกฎหมาย ผลของการลงข้อความห้ามเปลี่ยนมือทำให้ผู้รับเช็คไม่สามารถโอนต่อได้ตามหลักตราสารเปลี่ยนมือ แต่จะต้องกลับมาใช้หลักที่ว่าผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอน ประการต่อมาเป็นกรณีที่ผู้ทรงเติมข้อความห้ามเปลี่ยนมือ ผู้ทรงอาจเติมคำว่าห้ามเปลี่ยนมือลงในเช็คขีดคร่อมก็ได้ตามมาตรา เก้าเก้าห้า อนุ สาม ซึ่งผลของการเป็นเช็คขีดคร่อมมีบัญญัติไว้ในมาตรา เเก้าเก้าเก้า คือ บุคคลซึ่งได้รับเช็คขีดคร่อมที่มีคำว่า ห้ามเปลี่ยนมือ ไม่มีสิทธิในเช็คยิ่งไปกว่า และไม่สามารถให้สิทธิในเช็คนั้นต่อไปได้ดีกว่าสิทธิของบุคคลอันตนได้เช็คมา กล่าวคือ ผู้รับโอนเช็คขีดคร่อมห้ามเปลี่ยนมือ ไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอนเช็ค อันเป็นข้อยกเว้นของหลักทั่วไปในเรื่องตั๋วเงิน ข้อสังเกตข้อที่หนึ่ง ตั๋วเงินที่ผู้สั่งจ่ายห้ามเปลี่ยนมือ รวมถึงตั๋วแลกเงิน ตั๋วสัญญาใช้เงิน และเช็ค จะมีผลตามมาตรา เก้าหนึ่งเจ็ด คือ ผู้รับโอนไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอน และหากจะโอนกันต้องโอนแบบวิธีการโอนหนี้สามัญเท่านั้น ข้อสังเกตข้อที่สอง หากเป็นเช็คขีดคร่อม และผู้ทรงเติมคำว่า ห้ามเปลี่ยนมือ เช็คนั้นยังโอนกันได้ตามวิธีการโอนตั๋วปกติ แต่ผู้รับโอนไม่มีสิทธิดีกว่าผู้โอนตามมาตรา เก้าเก้าเก้า ข้อสังเกตข้อที่สาม ตามมาตรา เก้าเก้าห้า อนุสาม กำหนดให้ผู้ทรงเติมคำว่า ห้ามเปลี่ยนมือลงไปในเช็คขีดคร่อมได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าตามตัวบทจะไม่ได้กำหนดให้เติมข้อความอื่น ซึ่งมีความหมายในทำนองเดียวกันกับห้ามเปลี่ยนมือ แต่ศาลฎีกาตัดสินว่าอาจใช้ข้อความอื่นซึ่งมีความหมายในทำนองเดียวกับข้อความที่ว่าห้ามเปลี่ยนมือก็ได้ เช่นข้อความว่า Payee Only ก็หมายถึงห้ามเปลี่ยนมือนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเช็คขีดคร่อมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ